ใดชิวหาสัมผัสมีรสเป็นอารมณ์ เกิดขึ้นแล้วหรือเกิดขึ้นอยู่หรือจะเกิดขึ้นหรือพึงเกิดขึ้น เพราะอาศัยชิวหาใดเวทนาเกิดแต่ชิวหาสัมผัส สัญญาเจตนาชิวหาวิญญาณมีรสเป็นอารมณ์เกิดขึ้นแล้ว หรือเกิดขึ้นอยู่หรือจะเกิดขึ้นหรือพึงเกิดขึ้นนี้เรียกว่าชิวหาบ้าง ชิวหายตนะบ้างชิวหาธาตุบ้างชิวหินทรีย์บ้างโลกธาตุ โลกบ้างทวารบ้างสมุทรบ้าง ปัณฑระบ้างเขตบ้างวัตถุบ้าง ฝั่งนี้บ้างบ้านว่างบ้าง รูปทั้งนี้เรียกว่าชิวหายตนะ ห้าร้อยยี่สิบ รูปที่เรียกว่ากายายตนะนั้นเป็นไฉน กายใดเป็นปสาทรูปอาศัยมหาภูตรูปสี่นับเนื่องในอายตนะ เป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้ สัตว์นี้ถูกต้องแล้วหรือถูกต้องอยู่หรือจักถูกต้องหรือพึงถูกต้อง ซึ่งโผฏฐัพพะอันเป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้ด้วยกายใด อันเป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้นี้เรียกว่ากายบ้างกายายตนะบ้าง กายธาตุบ้างกายินทรีย์บ้างโลกบ้างทวารบ้างสมุทรบ้างปัณฑระบ้างเขตบ้างวัตถุบ้าง ฝั่งนี้บ้างบ้านว่างบ้างรูปทั้งนี้เรียกว่ากายายตนะ รูปที่เรียกว่ากายายตนะนั้นเป็นไฉน กายใดเป็นปสาทรูปอาศัยมหาภูตรูปสี่นับเนื่องในอัตภาพเป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้ โผฏฐัพพะเป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้กระทบแล้วหรือกระทบอยู่หรือจะกระทบ หรือพึงกระทบที่กายใดอันเป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้ นี้เรียกว่ากายบ้างกายายตนะบ้างกายธาตุบ้างกายินทรีย์บ้างโลกบ้างทวารบ้างสมุทรบ้าง ปัณฑระบ้างเขตบ้างวัตถุบ้างฝั่งนี้บ้างบ้านว่างบ้าง รูปทั้งนี้เรียกว่ากายายตนะ รูปที่เรียกว่ากายายตนะนั้นเป็นไฉน กายใดเป็นปสาทรูปอาศัยมหาภูตรูปสี่นับเนื่องในอัตภาพเป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้ กายใดเป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้กระทบแล้วหรือกระทบอยู่หรือจะกระทบหรือพึงกระทบ ที่โผฏฐัพพะอันเป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้ นี้เรียกว่ากายบ้างกายายตนะบ้างกายธาตุบ้างกายินทรีย์บ้างโลกบ้างทวารบ้างสมุทรบ้าง ปัณฑระบ้าง เขตบ้างวัตถุบ้างฝั่งนี้บ้างบ้านว่างบ้างรูปทั้งนี้เรียกว่ากายายตนะ รูปที่เรียกว่ากายายตนะนั้นเป็นไฉน กายใดเป็นปสาทรูปอาศัยมหาภูตรูปสี่นับเนื่องในอัตภาพ เป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้เพราะอาศัยกายใดกายสัมผัสปารภโผฏฐัพพะเกิดขึ้นแล้วหรือเกิดขึ้นอยู่หรือจะเกิดขึ้นหรือพึงเกิดขึ้น เพราะอาศัยกายใด เวทนาเกิดแต่กายสัมผัสเป็นต้น สัญญาเจตนากายวิญญาณปารภโผฏฐัพพะเกิดขึ้นแล้ว หรือเกิดขึ้นอยู่หรือจะเกิดขึ้นหรือพึงเกิดขึ้นเป็นต้นเพราะอาศัยกายใด กายสัมผัสมีโผฏฐัพพะเป็นอารมณ์เกิดขึ้นแล้วหรือเกิดขึ้นอยู่หรือจะเกิดขึ้นหรือพึงเกิดขึ้นเป็นต้น เพราะอาศัยกายใดเวทนาเกิดแต่กายสัมผัส สัญญาเจตนากายวิญญาณมีโผฏฐัพพะเป็นอารมณ์ เกิดขึ้นแล้วหรือเกิดขึ้นอยู่หรือจะเกิดขึ้นหรือพึงเกิดขึ้น นี้เรียกว่ากายบ้างกายายตนะบ้าง กายธาตุบ้างกายินทรีย์บ้างโลกบ้าง ทวารบ้างสมุทรบ้างบันดาบ้างเขตบ้างวัตถุบ้างฝั่งนี้บ้าง บ้านว่างบ้างรูปทั้งนี้เรียกว่า กายายตนะ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด รูปที่เรียกว่ารูปายตนะนั้นเป็นไฉน รูปใดเป็นสีอาศัยมหาภูตรูปสี่เป็นสิ่งที่เห็นได้และกระทบได้ ได้แก่สีเขียวครามสีเหลืองสีแดงสีขาวสีดำสีหงสบาท สีคล้ำสีเขียวใบไม้สีม่วงยาวสั้นละเอียด หยาบกลมรีสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยม สิบหกเหลี่ยมลุ่มดอนเงาแดดแสงสว่างมืดหมอก เมฆควันละอองแสงแดดแสงอาทิตย์ แสงดาวแสงกระจกแสงแก้วมณีแสงสังแสงมุกดา แสงแก้วไพฑูรย์แสงทองแสงเงิน หรือ รูปแม้อื่นใด เป็นสีอาศัยมหาภูตรูปสี่เป็นสิ่งที่เห็นได้และกระทบได้มีอยู่สัตว์นี้เห็นแล้ว หรือเห็นอยู่หรือจักเห็น หรือฟังแล้วซึ่งรูปใด อันเป็นสิ่งที่เห็นได้และกระทบได้ ด้วยจักษุ อันเป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้ นี้เรียกว่ารูปบ้างรูปายตนะบ้างรูปธาตุบ้าง รูปทั้งนี้เรียกว่ารูปายตนะ รูปที่เรียกว่ารูปายตนะนั้นเป็นไฉน รูปใดเป็นสีอาศัยมหาภูตรูปสี่ เป็นสิ่งที่เห็นได้และกระทบได้ ได้แก่สีเขียวครามสีเหลือง สีแดงสีขาวสีดำสีหงสบาท สีคล้ำสีเขียว สีเขียวใบไม้สีม่วงยาวสั้นละเอียด หยาบกลมรีสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยมสิบหกเหลี่ยมลุ่มดอนเงาแดดแสงสว่างมืดเมฆหมอกควันละออง แสงจันทร์แสงแดดแสงดาวแสงกระจกแสงแก้วมณีแสงสังแสงมุกดา แสงแก้วไพฑูรย์แสงทองแสงเงินหรือรูปแม้อื่นใดเป็นสี อาศัยมหาภูตรูปสี่เป็นสิ่งที่เห็นได้และกระทบได้มีอยู่ จักขุอันเป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้กระทบแล้วหรือกระทบอยู่ หรือจะกระทบหรือพึงกระทบที่รูปใด อันเป็นสิ่งที่เห็นได้และกระทบได้นี้ เรียกว่ารูปบ้างรูปายตนะบ้างรูปธาตุบ้าง รูปทั้งนี้เรียกว่า รูปายตนะ รูปที่เรียกว่ารูปายตนะนั้นเป็นไฉน รูปใดเป็นสี อาศัยมหาภูตรูปสี่เป็นสิ่งที่เห็นได้และกระทบได้ ได้แก่สีเขียวครามสีเหลืองสีแดงสีขาวสีดำสีเหลืองสบาด สีคล้ำสีเขียวใบไม้สีม่วงยาวสั้นละเอียดหยาบกลมรีสี่เหลี่ยม หกเหลี่ยมแปดเหลี่ยมสิบหกเหลี่ยมลุ่มดอนเงาแดดแสงสว่างมืดเมฆหมอกควันละอองแสงจันทร์แสงแดด แสงดาวแสงกระจกแสงแก้วมณีแสงสังแสงมุกดาแสงแก้วไพฑูรย์แสงทองแสงเงิน หรือรูปแม้อื่นใดเป็นสี อาศัยมหาภูตรูปสี่เป็นสิ่งที่เห็นได้และกระทบได้มีอยู่ รูปใดเป็นสิ่งที่เห็นได้และกระทบได้กระทบแล้วหรือกระทบอยู่หรือจะกระทบ หรือพึงกระทบที่จักษุ อันเป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้ นี้เรียกว่ารูปบ้างรูปายตนะบ้างรูปธาตุบ้าง รูปทั้งนี้เรียกว่ารูปายตนะ รูปที่เรียกว่ารูปายตนะนั้นเป็นไฉน รูปใดเป็นสีอาศัยมหาภูตรูปสี่เป็นสิ่งที่เห็นได้และกระทบได้ ได้แก่สีเขียวครามสีเหลืองสีแดงสีขาวสีดำสีสบาดสีคล้ำ สีเขียวใบไม้สีม่วงยาวสั้นละเอียดหยาบกลมรีสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยมสิบหกเหลี่ยมลุ่มดอนเงาแดด แสงสว่างมืดเมฆหมอกควันละอองแสงจันทร์แสงแดดแสงดาวแสงกระจกแสงแก้วมณีแสงสังแสงมุกดาแสงแก้วไพฑูรย์แสงทองแสงเงินหรือรูปแม้อื่นใด เป็นสี อาศัยมหาภูตรูปสี่เป็นสีที่เห็นได้และกระทบได้มีอยู่เพราะปารภรูปใดจักขุสัมผัสอาศัยจักขุเกิดขึ้นแล้ว หรือเกิดขึ้นอยู่หรือจะเกิดขึ้นหรือพึงเกิดขึ้นเพราะปารภรูปใดเวทนาเกิดแต่จักขุสัมผัสสัญญาเจตนา จักขุวิญญาณอาศัยจักขุเกิดขึ้นแล้วหรือเกิดขึ้นอยู่หรือจะเกิดขึ้นหรือพึงเกิดขึ้น จักขุสัมผัสที่ จักขุสัมผัสมีรูปใดเป็นอารมณ์อาศัยจักขุเกิดขึ้นแล้ว หรือเกิดขึ้นอยู่หรือจะเกิดขึ้นหรือพึงเกิดขึ้น เวทนาเกิดแต่จักขุสัมผัสสัญญาเจตนาจักขุวิญญาณมีรูปใดเป็นอารมณ์ อาศัยจักขุเกิดขึ้นแล้วหรือพึงเกิดขึ้นหรือจะเกิดขึ้นหรือพึงเกิดขึ้น นี้เรียกว่ารูปบ้างรูปายตนะบ้างรูปธาตุบ้างรูปทั้งนี้เรียกว่ารูปายตนะ ห้าร้อยยี่สิบสอง รูปที่เรียกว่าสัทธายตนะนั้นเป็นไฉน เสียงใดอาศัยมหาภูตรูปสี่เป็นเสียงที่เห็นไม่ได้ แต่กระทบได้ได้แก่เสียงกลองเสียงตะโพนเสียงสังเสียงบันดา เสียงขับร้องเสียงประโคมเสียงกลับ เสียงปรบมือเสียงร้องของสัตว์เสียงกระทบกันของธาตุเสียงลมเสียงน้ำเสียงมนุษย์เสียงอมนุษย์ หรือเสียงแม้อื่นใดที่อาศัยมหาภูตรูปสี่เป็นเสียงที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้มีอยู่ สัตว์นี้ฟังแล้วหรือฟังอยู่รู้จักฟังหรือพึงฟังซึ่งเสียงใดอันเป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้ด้วยโสตะ อันเป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้นี้เรียกว่าสัทธะบ้าง สัทธายตนะบ้างสัทธธาตุบ้างรูปทั้งนี้เรียกว่าสัทธายตนะ รูปที่เรียกว่าสัทธายตนะนั้นเป็นไฉน เสียงใดอาศัยมหาภูตรูปสี่เป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้ ได้แก่เสียงกลอง เสียงตะโพน เสียงสังเสียงบันดาเสียงขับร้องเสียงประโคมเสียงกลับเสียงปรบมือเสียงร้องของสัตว์ เสียงกระทบกันของธาตุเสียงลมเสียงน้ำเสียงมนุษย์เสียงอมนุษย์หรือ หรือเสียงแม้อื่นใดที่ซึ่งอาศัยมหาภูตรูปสี่อันเป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้มีอยู่ โสตะอันเป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้กระทบแล้วหรือกระทบอยู่หรือจะกระทบหรือพึงกระทบที่เสียงใด อันเป็นเสียงที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้นี้เรียกว่าสัทธะบ้างสัทธายตนะบ้าง สัทธธาตุบ้างรูปทั้งนี้เรียกว่าสัทธายตนะ รูปที่เรียกว่าสัทธายตนะนั้นเป็นไฉน เสียงใดอาศัยมหาภูตรูปสี่เป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้ ได้แก่เสียงกลองเสียงตะโพนเสียงสังเสียงบันดา เสียงขับร้องเสียงประโคมเสียงกลับเสียงปรบมือเสียงร้องของสัตว์ เสียงกระทบกันของธาตุเสียงลมเสียงน้ำเสียงมนุษย์เสียงอมนุษย์ หรือเสียงแม้อื่นใดซึ่งอาศัยมหาภูตรูปสี่เป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้มีอยู่ เสียงใดอันเป็นเสียงที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้กระทบแล้วหรือกระทบอยู่หรือจะกระทบ หรือพึงกระทบที่โสตอันเป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้ นี้เรียกว่าสัทธะบ้างสัทธายตนะบ้างสัทธธาตุบ้าง รูปทั้งนี้เรียกว่าสัทธายตนะ รูปที่เรียกว่าสัทธายตนะนั้นเป็นไฉน เสียงใดอาศัยมหาภูตมหาภูตรูปสี่เป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้ ได้แก่เสียงกลองเสียงตะโพนเสียงสังเสียงบันดอเสียงขับร้องเสียงประโคมเสียงกลับ เสียงปรบมือเสียงร้องของสัตว์เสียงกระทบกันของธาตุเสียงลมเสียงน้ำเสียงมนุษย์เสียงอมนุษย์หรือเสียงแม้อื่นใด ซึ่งอาศัยมหาภูตรูปสี่เป็นเสียงที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้มีอยู่ เพราะปรารภเสียงใด โสตสัมผัสอาศัยโสตเกิดขึ้นแล้ว หรือเกิดขึ้นอยู่หรือจะเกิดขึ้น หรือพึงเกิดขึ้นเพราะปรารภเสียงใด เวทนาอันเกิดแต่โสตสัมผัส สัญญา เจตนาโสตวิญญาณ อาศัยโสตเกิดขึ้นแล้วหรือเกิดขึ้นอยู่ หรือจะเกิดขึ้นหรือพึงเกิดขึ้น โสตสัมผัสมีเสียงใดเป็นอารมณ์ อาศัยโสตเกิดขึ้นแล้วหรือเกิดขึ้นอยู่หรือจะเกิดขึ้นหรือพึงเกิดขึ้น เวทนาเกิดแต่โสตสัมผัสสัญญาเจตนาโสตวิญญาณมีเสียงเป็นอารมณ์ อาศัยโสตเกิดขึ้นแล้วหรือเกิดขึ้นอยู่หรือจะเกิดขึ้นหรือพึงเกิดขึ้น นี้เรียกว่าสัทธะบ้าง สัทธายตนะบ้างสัทธธาตุบ้างรูปทั้งนี้เรียกว่า สัทธายตนะ สี่ห้าร้อยยี่สิบสาม รูปที่เรียกว่าคันธายตนะนั้นเป็นไฉน กลิ่นใดอาศัยมหาภูตรูปสี่เป็นเสียงเป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้ ได้แก่กลิ่นรากไม้กลิ่นแก่นไม้กลิ่นเปลือกไม้ กลิ่นใบไม้กลิ่นดอกไม้กลิ่นผลไม้กลิ่นบูด กลิ่นเน่ากลิ่นหอมกลิ่นเหม็นหรือกลิ่นแม้อื่นใด ซึ่งอาศัยมหาภูตรูปสี่อันเป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้ แต่กระทบได้มีอยู่ สัตว์นี้ดมแล้วหรือดมอยู่หรือจักดมหรือพึงดมซึ่งกลิ่นใด อันมีสิ่งที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้ แต่กระทบได้ด้วยฆานะอันเป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้นี้เรียกว่าคันธะบ้างคันธายตนะบ้าง คันธธาตุบ้างรูปทั้งนี้เรียกว่าคันธายตนะ รูป รูปที่เรียกว่าคันธายตนะนั้นเป็นไฉน กลิ่นใดอาศัยมหาภูตรูปสี่เป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้ ได้แก่กลิ่นรากไม้กลิ่นแก่นไม้กลิ่นเปลือกไม้กลิ่นใบไม้กลิ่นดอกไม้กลิ่นผลไม้กลิ่นบูดกลิ่นเน่า กลิ่นหอมกลิ่นเหม็นหรือกลิ่นแม้อื่นใดซึ่งอาศัยมหาภูตรูปสี่อันเป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้มีอยู่ กลิ่นใดอันเป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้กระทบแล้ว หรือกระทบอยู่หรือจะกระทบหรือพึงกระทบ ที่ฆานะอันเป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้ นี้เรียกว่าคันธะบ้าง คันธายตนะบ้างคันธธาตุบ้าง รูปทั้งนี้เรียกว่าคันธายตนะ รูปที่เรียกว่าคันธายตนะนั้นเป็นไฉน รูปใด อาศัยมหาภูตรูปสี่ เป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้ แต่กระทบได้มีอยู่เพราะปรารภกลิ่นใดฆานะสัมผัสอาศัยฆานะเกิดขึ้นแล้ว หรือเกิดขึ้นอยู่ หรือจะเกิดขึ้น หรือพึงเกิดขึ้นเพราะปรารภกลิ่นใด เวทนาเกิดแต่ฆานะสัมผัสเป็นต้นสัญญาเจตนาฆานะวิญญาณฆานะ อาศัยฆานะเกิดขึ้นแล้วหรือเกิดขึ้นอยู่หรือจะเกิดขึ้น หรือพึงเกิดขึ้นฆานะสัมผัสมีกลิ่นใดเป็นอารมณ์ อาศัยฆานะเกิดขึ้นแล้วหรือเกิดขึ้นอยู่หรือจะเกิดขึ้นหรือพึงเกิดขึ้น เวทนาเกิดแต่ฆานะสัมผัสสัญญาเจตนาฆานะวิญญาณมีกลิ่นใดเป็นอารมณ์ อาศัยฆานะเกิดขึ้นแล้วหรือเกิดขึ้นอยู่หรือจะเกิดขึ้น หรือพึงเกิดขึ้นนี้เรียกว่าคันธะบ้างคันธายตนะบ้างคันธธาตุบ้าง รูปทั้งนี้ เรียกว่า คันธายตนะ ต่อไปเป็นข้อห้าร้อยยี่สิบสี่